อย่านะวิเวก ผมน่ะอาจจะกลับขึ้นมาได้ถ้าไม่กระทบหินข้างล่างจนกระดูกแหลกเหลว แต่คุณล่ะ ด้วยไหล่ที่ใช้ไม่ได้ข้างหนึ่งอย่างนั้นคุณจะมีชีวิตรอดไปได้อย่างไร คุณจะจมน้ำตายอย่างไม่ต้องสงสัยไพรัตตะโกนบอก จุ๊จุ อย่าอึงไปครับอย่าอึงไป ไม่ต้องกลัว เราจะลงไปด้วยกัน วิเวกกระซิบ ในตาของเขาเป็นประกายขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ไพรัตยืนเหยียดขาตั้งหลักมั่นกรามทั้งสองขบกันแน่น ชายพิการก็ยังคงก้าวตรงเข้าไป ชั่วอึดใจหนึ่งไพรัตยืนปล่อยแขนทั้งสองข้างตกลงข้างกายราวกับยอมจำนน แต่ภายในพริบตาต่อมาเขาก็กระโจนเข้าใส่วิเวกเหมือนแมวตะครุบหนู หมัดขวาของไพรัตลั่นเข้าไปที่ปลายคางวิเวกอย่างแรงและแม่นยำ มันหนักพอที่จะคว่ำแม้คนที่ใหญ่โตกว่าวิเวกสักสองเท่าได้ แต่ถึงกระนั้นไพรัตก็ยังไม่สามารถยับยั้งน้ำหนักตัวของชายพิการที่พุ่งเข้าไปให้ชะงักอยู่กับที่ แขนอันยาวข้างหนึ่งของวิเวกรวบบั้นเอวไพรัตไว้แน่นต่อจากนั้นทั้งสองคนก็พลัดตกลงไป ท่ามกลางความเวิ้งว้างว่างเปล่าระหว่างชะง่อนผาสูงกับพื้นน้ำในลำห้วยนั่นเอง ชายทั้งสองต่างก็ผละออกจากกันไพรัตหล่นตูมลงกลางวังวนของแอ่งลึกพอดี น้ำที่เย็นเฉียบเข้าหูปากจมูกจนสำลักหายใจไม่ออก ลืมตาไม่ขึ้นเขารู้สึกว่ากระแสน้ำของมันดึงดูดตัวดิ่งดิ่งและดิ่งลงไปจนกระทั่งเท้าของเขาสัมผัสกรวดก้อนใหญ่น้อยที่ท้องธาร ฉันกำลังจะจมน้ำตาย ไพรัตคิด พร้อมพยายามตะเกียกตะกายทรงตัวต้านกระแสน้ำที่หมุนควักอยู่รอบกาย ครั้งหนึ่งเขาพยายามกลั้นใจผุดทะลึ่งขึ้นมาสุดแรงเกิด เจ้ากรรมศีรษะไปติดอยู่ในระหว่างรากไม้ เขาจึงเงยหน้าหายใจสูดอากาศเข้าไปเต็มปอด แล้วค่อยๆบังคับจิตใจให้เป็นปกติแล้วดำลงไปใหม่ คราวนี้เท้าข้างหนึ่งแกว่งเข้าไปติดอยู่ในซอกหิน